สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ปี 1726 มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่มันเหลือเชื่อซะจนสั่นสะเทือนไปทั้งเกาะอังกฤษเลย เป็นเรื่องที่หลอกคนได้ทั้งประเทศ ตั้งแต่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ไปจนถึงราชสำนักของพระมหากษัตริย์เลยทีเดียว นี่แหละครับ คือเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่อ้างว่า เธอให้กำเนิดกระต่าย นี่แหละครับคำถามสุดพิลึกที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลย คือในปี 1726 เนี่ย มีผู้หญิงคลอดลูกเป็นกระต่ายจริงๆ เหรอ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าสำหรับคนในยุคนั้นเนี่ย นี่เป็นเรื่องที่จริงจังมากจนต้องหาคำตอบกันเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในเมืองเล็กๆ ที่ดูแสนจะเงียบสงบอย่างเมืองกอดาวิงครับ เป็นเมืองชนบทที่ถ้ามองเผินๆ ก็คงไม่มีอะไรพิเศษ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าที่นี่แหละที่เหตุการณ์ประหลาดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กำลังจะก่อตัวขึ้น และนี่ก็คือศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดครับ แมรี่ ทอฟเป็นหญิงรับใช้วัย 25 ปีที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ชีวิตของเธอดูธรรมดาสามัญมากๆครับ เธออาศัยอยู่กับสามีที่เป็นช่างทอผ้า แล้วก็เพิ่งจะผ่านความโศกเศร้าจากการแท้งลูกไปไม่นาน แต่ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะมีความหวังครั้งใหม่ หรืออย่างน้อยๆ นั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนคิดกันในตอนนั้นนะครับ และวันที่ 27 กันยายนปี 1726 ก็มาถึงครับ แมรี่เจ็บท้องคลอด ทุกคนก็เฝ้ารอ แต่สิ่งที่ออกมากลับไม่ใช่ทารกเลยครับ มันคือฝันร้ายชัดๆ มีทั้งชิ้นส่วนสัตว์ประหลาด ขากรรไกรแมว และที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ ลูกกระต่ายที่ตายแล้วถึง 9 ตัว โอ้โห ลองนึกถึงความสับสนปนความหวาดกลัวในตอนนั้นดูสิครับ ไม่แปลกใจเลยที่ครอบครัวของเธอจะรีบวิ่งไปตามหมอมาดูทันที ก็อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยครับ นี่คือภาพวาดในยุคนั้นที่พยายามจะถ่ายทอดว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมันดูมีรายละเอียดนะ แต่ก็แปลกประหลาดมากๆเลย แล้วภาพแบบนี้แหละครับ ไม่ได้เป็นแค่ศิลปะ แต่มันเป็นเหมือนเชื้อไฟเลย ที่โหมกระพือความเชื่อและความตื่นตระหนกของผู้คน ให้มันลุกลามไปทั่ว จากเรื่องแปลกในหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยนะครับ ข่าวลือมันเดินทางเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งซะอีก คือมันแพร่สะพัดไปทั่วประเทศเลย กลายเป็นหัวข้อสนทนาในทุกที่ และในที่สุด ข่าวนี้ก็ดังไปถึงสถานที่ที่ทรงอำนาจที่สุด นั่นก็คือราชสำนักของพระมหากษัตริย์ มาดูไทม์ไลน์กันสักนิดนึงครับว่าเรื่องนี้มันดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาได้เร็วขนาดไหน เริ่มจากเดือนกันยายน ศัลยแพทย์ท้องถิ่นที่ชื่อจอห์นฮาวเวิร์ดเข้ามาบันทึกเหตุการณ์ด้วยความทึ่ง พอถึงเดือนตุลาเขาเชื่อมั่นมากจนถึงขั้นเขียนจดหมายไปแจ้งข่าวนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังกับราชสำนักเลย เรื่องไปไวมากครับแป๊บเดียวเอง พอถึงเดือนพฤศจิกายน พระเจ้าจอร์จที่ 1 ถึงกับนั่งไม่ติดต้องส่งทีมสืบสวนส่วนพระองค์ ลงพื้นที่มาดูด้วยตาตัวเองเลยทีเดียว พอทีมของพระราชามาถึง ซึ่งนำโดยศัลยแพทย์ประจำราชสำนัก ผู้ทะเยอทะยานอย่างนาธาเนียลเซนต์องเดร เขาก็ได้เห็นการคลอดกับตาตัวเองเลยครับ และแค่นั้นแหละครับ มันก็เพียงพอที่ทำให้เขาเชื่อเรื่องนี้อย่างสนิทใจ เขารีบกลับไปทูลพระราชาเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องหลอกลวงมะ แต่เป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ทำเอาทั้งราชสำนักแตกตื่นกันไปหมด ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมคนที่มีการศึกษา มีตำแหน่งใหญ่โตอย่างนักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น ถึงพร้อมที่จะเชื่อเรื่องที่มันดูเป็นไปไม่ได้ขนาดนี้ คือจะบอกว่าคำตอบมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ คำตอบแรกเลยนะครับ มันอยู่ในความเชื่อทางการแพทย์ที่แพร่หลายมากในยุคนั้น ที่เรียกว่า maternal impression หรือถ้าแปลตรงๆก็คือ อิทธิพลทางจิตใจของมารดาครับ ในศตวรรษที่ 18 เนี่ยผู้คนเชื่อกันจริง ๆ จัง ๆ เลยว่าอารมณ์ที่รุนแรง หรือประสบการณ์ที่น่าตกใจของคนเป็นแม่ สามารถพิมพ์ร่องรอยลงบนตัวทารกในครรภ์ได้จริง ๆ เหมือนเราปั้นดินน้ำมันเลยครับ ซึ่งแมรี่เองก็อ้างว่าเธอเคยถูกกระต่ายทำให้ตกใจกลัวสุดขีดตอนที่กำลังท้อง เรื่องของเธอก็เลยเข้าล็อกกับทฤษฎีนี้แบบพอดีพอดี และก็ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งครับ นั่นก็คือความเชื่อทางวัฒนธรรมเรื่อง การกำเนิดอสูรหรือ monstrous birth ซึ่งก็คือการให้กำเนิดทารกที่มีรูปร่างผิดปกติมากๆ ในยุคนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่ความผิดปกติทางการแพทย์นะครับ แต่ผู้คนมองว่ามันอาจจะเป็นลางบอกเหตุจากสวรรค์ หรืออาจจะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าแม่เด็กไปทำบาปอะไรมา ด้วยความเชื่อสองอย่างนี้แหละครับที่มันมาผนึกกำลังกันทำให้เรื่องของแมรี่ที่ดูเหลือเชื่อมากๆในสายตาเรา กลายเป็นเรื่องที่ ก็อาจจะเป็นไปได้ในสายตาคนยุคนั้น เอาละครับ พอดังถึงขีดสุดแมรี่ก็ถูกพาตัวมาอย่างลอนดอน ซึ่งเป็นศูนย์กลางของประเทศ ที่ที่เธอจะต้องถูกตรวจสอบอย่างใกล้ชิดโดยทีมแพทย์ที่เก่งที่สุด แต่ที่นี่เองครับ ที่มีชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมเชื่ออะไรง่าย ๆ และเขาคนนี้แหละครับ คือคนที่มาเปิดโปงเรื่องหลอกลวงครั้งประวัติศาสตร์นี้ ณ จุดนี้เราจะเห็นการปะทะกันของสามมุมมองทางการแพทย์เลยครับ ผ่านตัวละครเหล่านี้ จอห์นฮาวเวิร์ดคือผู้เชื่อคนแรกที่จุดประกายเรื่องทั้งหมด เซนต์องเร คือคนที่เอาชื่อเสียงตัวเองเป็นเดิมพัน แล้วก็เชื่อแบบสุดหัวใจ แต่แล้วก็มีเจมส์ดักลาส แพทย์ชื่อดังที่เต็มไปด้วยความสงสัย เขาคือคนที่ไม่ยอมให้เรื่องนี้ผ่านไปง่าย ๆ และเขาคนนี้แหละครับ คือคนที่จะมาคลี่คลายคดีนี้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบการต้มตุ๋นครั้งใหญ่นี้ครับ คุณหมอดักลาสสั่งให้เฝ้าดูแมรี่แบบเข้มงวดทุกฝีก้าวเลย จนกระทั่ง จับได้คาหนังคาเขาว่ามีคนพยายามลักลอบเอากระต่ายตัวเล็กๆ เข้าไปในห้องของเธอ คนส่งของก็สารภาพหมดเปลือกว่าน้องสะใภ้ของแมรี่เป็นคนสั่ง และในที่สุดพอถูกกดดันอย่างหนัก แล้วก็โดนขู่ว่าจะต้องโดนผ่าตัดเพื่อพิสูจน์ความจริง แมรี่ก็ยอมจำนนและรับสารภาพทุกอย่าง และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคำสารภาพของเธอนี่แหละครับ ความจริงมันทั้งเรียบง่ายและน่าตกใจมากๆ แมรี่ยอมรับว่าเธอเอายัดซากกระต่ายเข้าไปในร่างกายของเธอเอง โดยมีแม่สามีกับเพื่อนบ้านคอยช่วยจัดฉากการคลอดแต่ละครั้ง เป็นวิธีที่หยาบๆและน่าสยดสยอง แต่ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ พอคำสารภาพถูกเปิดเผยเท่านั้นแหละครับ พายุลูกใหญ่ก็ถาโถมเข้าใส่ทุกคนที่เกี่ยวข้องทันที เรื่องอื้อฉาวครั้งนี้ได้ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในวงการแพทย์และสังคมอังกฤษไปอีกนานเลย และภาพนี้คือสิ่งที่แสดงให้เห็นผลกระทบนั้นได้ดีที่สุดเลยครับ มันคือภาพพิมพ์ล้อเลียนจากปี 1726 ที่ออกมาเยาะเย้ยบรรดาแพทย์และผู้เชี่ยวชาญที่โดนหลอกอย่างเจ็บแสบ คือวงการแพทย์กลายเป็นตัวตลกของสังคมไปในชั่วข้ามคืนเลย พอเรามาเปรียบเทียบชะตากรรมของแต่ละฝ่ายนะ จะเห็นความแตกต่างที่น่าขันมากเลยครับ ฝั่งหมอ โดยเฉพาะเซนต์องเดรที่เดิมพันทุกอย่างกับเรื่องนี้ ถูกสังคมเย้ยหยันจนเสียชื่อเสียง อาชีพการงานพังไปตลอดชีวิตเลย ในขณะที่แมรี่ ทอฟต์ผู้ก่อเรื่องทั้งหมด กลับติดคุกอยู่แค่ไม่กี่เดือนเองครับ ก่อนจะถูกปล่อยตัวแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบที่บ้านเกิด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แมรี่ ทอฟต์เสียชีวิตในปี 1763 ครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ แม้ว่าเธอจะเป็นแค่หญิงชาวบ้านธรรมดาที่ก่อเรื่องหลอกลวง แต่ข่าวมรณกรรมของเธอกลับถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ใหญ่ ๆ ของลอนดอน ซึ่งเป็นเกียรติที่ปกติแล้วเขาจะให้กับชนชั้นสูง หรือคนสำคัญของประเทศเท่านั้น นี่มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเรื่องราวของเธอโด่งดังและฝังอยู่ในความทรงจำของผู้คนมากขนาดไหน สุดท้ายแล้ว เรื่องราวสุดประหลาดจากศตวรรษที่ 18 นี้ ก็ได้ทิ้งคำถามที่ยังคงสำคัญมาจนถึงทุกวันนี้เอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับ ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญยอมเชื่อในเรื่องโกหก เป็นเพราะความทะเยอทะยาน ความกดดัน หรือความเชื่อที่มันฝังรากลึกกันแน่ บางทีเรื่องของแมรี่ ทอฟต์อาจจะเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนธรรมชาติของมนุษย์เราเอง ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ก็ยังคงอ่อนไหวต่อเรื่องเล่าที่น่าทึ่ง แม้ว่ามันจะเหลือเชื่อมากแค่ไหนก็ตาม